สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เยอะจัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เยอะเลย
ไม่ได้เห็นไมค์เยอะนาน
เฮ้ยเขินนะเขิน
ครับผม
<laughs>
อ่ะ โอเคเรามาสวัสดีพี่ๆใหม่อีกรอบครับ
ครับผม โอเคมา3 2 1สวัสดีครับพวักเรานักแสดงจาก
สวัสดีคร บ
Revamp The Undead Story นะครับผมบุญนพนักกันชัยรับบทเป็นรามินครับ
ใช่ครับผม ครับผมเป็นมนุษย์ครับผมรับบทเป็นปันครับ
ครับ
ครับอั๋นนะครับรับบทเป็นเมคินครับ
ครับ
ครับผมบาร์โค้ดตรินสิทธิ์รับบทเป็นคีอาครับ
ครับผม
เออ
ครับผม
อ่ะไหนเล่าเรื่องย่อๆสิว่าเพราะเราได้ดู EP 0กันไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับก็เรื่องย่อเนี่ยเริ่มมาจากการที่ตัวละครปันตัวละครผมเองนะครับผมได้รับภารกิจที่ให้ไปซ่อมภาพวาดภาพหนึ่งที่ แวมไพร์ถูกกักขังอยู่แล้วผมก็ทำให้แวมไพร์ตื่นขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นแวมไพร์ตื่นขึ้นมาก็จะเกิดเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ขึ้นมาครับผมจะมีปมต่างๆหรือว่าการที่รามินแวมไพร์เนี่ยถูกปลุกมาต้องไปตามล่าพลังที่เขาแบ่งกระจายให้ลูกน้องไปครับผมใช่
ใช่ครับผมซึ่งจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง hunter นั่นเองที่จะคอยตามล่าแวมไพร์แล้วแบบตัวรามินซึ่งเขาเป็นราชาของแวมไพร์อย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับผม
ฝั่ง hunter เนี่ยเขาก็จะตามล่าเราก่อนเป็นอย่างแรกใช่ครับผม
ครับ ครับ
อ่าคุณบุญก่อนแก๊งครอบครัวแวมไพร์เรามีใครบ้าง
อ่า ก็จะมีน้องอั๋นครับผมรับบทเป็นเมคินใช่ครับผมแล้วก็จะมีน้องมาร์คมาร์คจิรับบทเป็นเมทัศน์ครับผมแล้วก็จะมีนี่บาร์โค้ดรับบทเป็นคีอาร์นั่นเอง
ครับผม
อืม
ใช่ครับผมก็เป็นสามแวมไพร์ที่จะเป็นบริวารของรามินนั่นเอง
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่
จริงๆ character มันแตกต่างกันในครอบครัวแวมไพร์ของเราสี่ตนเนี่ย
อ่าจริงๆตัวของรามินเขาก็จะมีความเป็นผู้นำเนาะใช่ครับผมก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยใช้กำลังในการตัดสินใจอะไรแต่ส่วนของคีอาร์เนี่ยไหนลองเล่าของตัวเองสิ
อ๋ออ่ะได้อ่ะพูดมาสักพักแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะพูดบ้าง
ครับ ถูกต้องฮะ
คีอาร์นี่เขาจะมีความค่อนข้างจะ เอาตัวเองเป็นหลัก
อืม
อืม
ไม่ค่อยได้ฟังคำสั่งของใครครับแล้วก็
จะดื้อครับ
อ่ะเรียกสั้นๆว่าดื้อแล้วก็จะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น
ใช่ อืม
ทำอะไรก็ทำเลยเป็นคนตรงๆ
อืม
ครับ
คิดอะไรก็พูดออกมาเลยครับ
ครับผม
ครับ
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 <laughs> อ่ะของน้องอั๋น
ของอันตรงกันข้ามครับกับคีอาของอันจะเอาคนอื่นเป็นหลักแล้วตัวเองเป็นรอง
อ่า
ใช่ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าเป็นแวมไพร์ที่ อยากใช้ชีวิตแบบมนุษย์ไม่ได้อยากใช้ชีวิตเหมือนแวมไพร์
อืม
อืม
อยากใช้ชีวิตปกติ
อ่า
มีงานมีการทำกินข้าวกับคนได้ปกติพูดคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีความ
อ่า
ใช่
แตกต่างเล็กน้อยแต่ถามว่าดื้อไหมก็ดื้อครับเป็นดื้อเงียบมากกว่าใช่
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีอีกคนคือน้องมาร์คจิรับบทเป็นเมทัศน์เมทัศน์เขาจะคอยเป็นเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวของรามินอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่จะให้ตัดสินใจอะไรคือเมทัศน์เขาจะเป็นอีกคนหนึ่งที่คอยตัดสินใจให้เวลาเราไม่อยู่อะไรเงี้ย
อ่า มาอ่ะ
ครับ
เช่นแบบเอ้ยเรามีโรงแรมของเรามีอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เขาดูแลไปก่อนเขาจะมีความ
ครับ
โตที่สุดในกลุ่มของแวมไพร์ครับ
อืม
ใช่ฮะ
ถ้าพูดถึงความแวมไพร์เรื่องนี้มันจะขนาดไหน
อืมขนาดไหนเหรอที่จริงมันก็คือ
แยกเขี้ยวทั้งเรื่องหรือว่าจะดูดกันทั้งเรื่อง ไม่
คือ มันก็อาจจะมีเกี่ยวกับเลือดบ้างใช่อาจจะอะไรพวกเนี้ยครับผมแต่มันก็ไม่เอาจริงมีฉากอย่างนั้นไหมก็มีบ้างใช่ครับผมจะ
ฉากยังไง
อ่า
ยังไง ยังไงเห็นไหมเห็นไหมนี่ต้องอย่างไงไหม
ฉาก ดื่มน้ำสีแดงอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างใช่ครับผมแล้วก็จริงๆก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่าแวมไพร์เขาก็จะมีพลังแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะไม่ได้พลังที่มันเวอร์หรือเวอร์ก็เวอร์อยู่
ก็เวอร์
เวอร์อยู่
ก็เวอร์
อยู่
ใช้
อยู่
ก็เวอร์อยู่
งบเยอะอยู่ครับ
ใช่ครับเฉพาะของคีอาร์คนเดียวของบาร์โค้ดคนเดียวก็หมดแล้วครึ่งเรื่องครับที่
มีแบบอีกาออกมา
ใช
CG บาร์
่
เยอะมาก
โค้ดนี่น่าจะโหดที่สุดแล้วครับในทุกพลังใช่
ถูกต้องใช่ฮะใช่ใช่
ไม่งั้น
ใช้
ครับผม
แต่คนพูดถึงความประทับใจของเรื่องนี้ว่ามันการถ่ายทำยากไหนหรือว่าตรงไหนเราอุ้ยชอบไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เงินเยอะโหดที่สุด
อืม
อ่ะเริ่มจากอั๋นก่อนนะเราเป็นรุ่นพี่วันนี้
อ่ะ อ่ะรุ่นพี่ซะแล้วนะครับก็
เงินพี่
ถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าครั้งแรกที่ได้รับบทเป็น เมียคินนะครับมันเป็นเรื่องแรกครับที่เกี่ยวกับแวมไพร์แล้วซึ่งแวมไพร์เนี่ยมันไม่ใช่ซีรีส์ทั่วไปที่เป็นนักเรียนความรักวัยใสนะครับมันจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับ ความรักที่มันเข้ากันไม่ได้
ครับ
แล้วด้วยเรื่องเนี้ยมันต้องมีการต่อสู้มันต้องมีการใช้พลังอะครับผมมันก็เลยต้อง ทำการบ้านหนักนิดนึงครับผมถามว่ายากไหม ก็บอกว่ายากครับผมเพราะว่าทุกคนก็ผ่านมาก็ลำบากแต่ว่ารู้สึกว่า มีคุณค่าทางจิตใจมากครับผมจริงๆอันนี้พูดจริงๆก็อยากให้ไปติดตามครับผม
ครับ
ค่าทาง
มันใช่ครับมันปลื้มปิติยินดีสุดๆเลยครับ
โอ้โห โอเคโอเค
โอ้
ของพี่ชายสองคนนี้
ครับอัน
โหขึ้นมาจะดีอ่ะเฟรมนะเอ้า
โอเค
อ่ะ
แย่แล้วน้องพูดไปซะดีหมดเลยอ่ะจริงๆก็ คือขึ้นต้นด้วยเรื่องแวมไพร์นะผมเชื่อว่าหลายๆคนแบบเคยดูแวมไพร์มาหลายหลายภาคหลายรูปแบบแล้วแหละก็ ส่วนตัวผมเองก็ยินดีครับที่เราจะได้เสนอแวมไพร์ในรูปแบบใหม่ที่แบบตัวพี่บุญเองก็ มีส่วนเกี่ยวข้องในการเนี่ยคิดบทหรือว่าธีมของเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็รวมถึงแบบว่าความแฟนตาซีของแวมไพร์ของเราก็
อืม
อย่างที่พี่บุญบอกว่า CG เราใช้กันค่อนข้างที่จะ ก็ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ว่า
ก็เยอะอยู่
สรุปเรื่องเดียวกันนะ
มันจะย้อนแย้งนิดหน่อย
เรื่องเดียว มัน
ไม่ได้ลากอ่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับผมแล้วก็มี
ใช่
กลางกลางกลางๆแล้วกันอาจจะไม่ได้แบบมีแบบเสกไฟหรือแบบมีสายฟงสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉาก ใช่ครับ ใช่ครับก็ จริงๆก็ผมเองก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ใช่ครับผมส่วนตัวของบุญเหรอ
ของพี่บุญทำอะไรบ้าง
ยากน่าจะเป็นคำพูดมากกว่าใช่คือคำพูดของเขาคือด้วยตัวรามินเองเขาโดนขังอยู่ในภาพวาดมาเป็นร้อยกว่าปีอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมาเขาอาจจะใช้คำว่าแบบข้ากับเจ้าหรือแบบเป็นประโยคที่
คำศัพท์แบบสมัยก่อนนะฮะ
คนทั่วไปเขาไม่ใช้กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาแบบต้องต่อ dialogue กันเงี้ยมันก็จะติดติดนิดนึงเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมแล้วก็อีกอย่างที่ยากน่าจะเป็น ที่จริงหลายอย่างเลยแหละทั้งบุคลิกแล้วก็
อืม
ครับ
เอายากหมด
คือมัน ยากหมดฮะไม่มีอะไรง่ายเลยในเรื่องเนี้ยผม
บู
สรุปนี่เรื่องเดียวกันมันเนี่ยสี่คนเนี่ย
บอกเลย
เรื่อง
คนนี้ก็บอกว่า
มัน
เดียวกันครับ
เรื่องเดียวฮะ
เบาบาง
ยากคนละ part กันไ
แต่
ยากคนละ part
ง
ใช่
ใช่
แต่ละคนจะเจอปัญหาไม่เหมือนกัน
character
ใช่ครับผมของบุญนี่ยากทุกอันไปเลยใช่มีแอคชั่นอีกแอคชั่นคือเราก็เคยผ่านมาบ้างแล้วแต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแอคชั่นที่เยอะที่สุดเท่าที่เราเคยเล่นมาก่อนใช่ครับผมก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยพวกเราทำเต็มที่แน่นอนใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอดูความพยายามของเราใช่ครับ
ใช่
ครับส่วนผมก็ตอนแรกรู้สึกว่าคือมันไม่ได้ยากอะไรหรอกมันค่อนข้างจะ
นี่
โอเค
มาเก่งเลย
ง่ายพอ
เก่ง
มา
สมควร
เก่งอืม
เก่งเลย
คือเหมือนเราต้องค่อยๆทำความเข้าใจตัวละครเพราะด้วยความที่ว่าเขาเป็นแวมไพร์นะครับแวมไพร์เนี่ยมันไม่ได้มีทั่วๆไปให้เห็นอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่สามารถที่จะแสดงเหมือนแบบเป็นนักเรียนหรืออย่างนี้
อ่า
อ๋อไม่มีเล็บ
อะไรได้
ครับ
ไม่มีเล็บ
แล้วมันไม่มี
อืม
ref คือ มันเกิดจากที่มนุษย์สร้างแวมไพร์นิยายขึ้นมา แล้วเราก็ต้องเหมือนไปดู reference จากต่าง วิดีโอต่างๆคลิปต่างๆหรือว่าหนังนะครับ
ครับ
พอเราไปดูเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มทำความเข้าใจกับว่าเออแวมไพร์เขาเป็นยังไงเขามีวิธีการพูดวิธีบุคลิกภาพยังไงหรือว่าตัวเขาหน้าตาเป็นยังไงซีดแล้วก็ชอบกินเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่งั้นถาม
ก็
พี่บาร์โค้ดไปดูหน้าตาเขาเป็นยังไงพี่อยากรู้
ก็มีความหล่อนะครับ
อ่า
ซึ่งเรา
ก็หล่อ
เออ
เออ
เห็นไหมไม่มีอะไรยากสำหรับเขาเลยทุกอย่าง perfect
ทุกอย่างทุกอย่างโอเคแล้วก็ค่อนข้างจะง่ายแล้วผมก็ชอบพวกบทบูด้วยครับมันทำให้
เองเนาะน้องเก่ง อ่าใช่
เหมือนเราได้แสดงแบบตัวตนอีกด้านของเราออกมาที่เราไม่เคยแสดงให้ใครเห็น
ครับ
ก็ทุกคนจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่เคยได้เห็นผ่านตัวผมแล้วก็ผ่านบทคีอาร์เนี้ยครับ
ครับ
อ่ะไม่เอาที่บุ๋นเปรมก่อน
ครับ
ไม่ได้แสดงมานานแล้วเราก็ บ้านหลังใหม่ด้วยมันเป็นยังไงบ้างความปรับตัว
ครับ
จนได้เป็นซีรีส์วันนี้แล้ว
ครับผมที่จริงก็ถ้านับจริงๆก็ประมาณ3ปีนะถ้าทุกคนได้ดูจริงๆก็ pilot ของ Revamp เนี่ยน่าถ่ายกันมาประมาณ3 รอบแล้วคือตอนแรกอ่ะที่มีประกาศออกมาจำได้ว่าชื่อ
สามรอบ ครับ
บล็อกเกอรี่อะไรสักอย่างคือคิดอะไรไม่ออกก็เอาบล็อกเกอรี่ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเป็นผักเป็นแวมไพร์ผักผมก็งงเหมือนกันว่าเป็นแวมไพร์ผักได้ไง
บล็อกเกอรี่ โปรเจกต์บล็อกเกอรี่
ที่ซีรีส์ชื่อบล็อกโคลี่
The Broccoli หรืออะไรสักอย่างนี่แหละใช่
อืม
อ๋อเรามาหลังสุด
คือ หน้าตายังโหดเลยแต่ชื่อว่าบล็อกเกอรี่
งง
ชื่อน่ารักเชียว
ใช่คือแวมไพร์กินผักหรือไงก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันใช่จนแบบมันเดินทางมาเรื่อยๆ3ปีเนี้ยจนเราได้เข้าบ้านหลังใหม่คือ
ครับ
GMMTV นั่นเองคือพี่ถาเขาก็แบบอยากนำโปรเจกต์นี้มาสานต่อให้พวกเราใช่ครับผมเพราะเขาก็รู้ว่าเอ้ยเราไม่ได้มีซีรีส์มาด้วยกันนานมากแล้วเขาเลยถือเอาโปรเจกต์นี้มาทำต่อใช่แล้วก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายมาร่วมเล่นด้วย
ครับผม อืม ครับ ครับผม
ใช่ครับผมก็
ก็ เอาจริงก็กดดันนะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราสองคนในฐานะแบบ
ใช่
อืม
เด็กในสังกัด GMMTV ด้วย
อ่า
พูดได้อย่างเต็มปาก
เพื่อเต็มปาก
ครับผมก็ด้วยความที่ที่นี่เป็นที่ที่เขาผลิตคอนเทนต์แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายอยู่แล้วเราก็อยากทำให้ได้ตามมาตรฐาน ที่เขาสร้างไว้ครับผมใช่ก็กดดันนะกดดัน
ใช่ครับ
ไม่งั้นถามแล้วเปปรับตัวยังไงบ้าง
หมายถึงปรับตัว
หมายถึงตัวเราอะต้องปรับตัวยังไง
มาบ้านหลังใหม่
กับบ้านหลังใหม่
โอ้โห
เยอะมากครับผมบอกเลย
เยอะมากฮะตั้งแต่ผู้คนมันเยอะไปหมดเลยฮะ
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมอยู่แบบฟรีแลนซ์นะ
<laughs>
เออ
อยู่แบบคนเดียวก็
อืม
จะชิลๆมานี่คือก็ มีแบบพี่ๆน้องๆแบบเป็นร้อยกว่าชีวิตนะฮะแต่ผมก็มองในแง่ดีคือเราได้เพื่อนได้พี่เป็นน้องเพิ่มแล้วก็ได้เขาเรียกว่า
อืม
connection เพิ่มใช่ฮะเหมือนกับว่ามีพี่ๆก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานรุ่นน้องอีกก็มาถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
ก็ดีฮะอบอุ่น
แต่เวลารวมกันเยอะๆเขาจะชอบหนีไปอยู่คนเดียวครับเพราะว่า <laughs> เขาไม่ชอบความวุ่นวาย
นะฮะ
เออ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเราสองคนต้องคุยกันยังไงบ้างพอซีรีส์มันจะ on air แล้วใน
อืม
ฐานะที่เราเป็นนักแสดงนำ
จริงๆอ่ะด้วยความที่เราสองคนอ่ะเป็นคนที่ไม่ติดโซเชียลด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบจะไม่ค่อยโพสต์อะไรเรารู้สึกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนติดบ้านทั้งคู่ติดเกมด้วยฮะใช่มันก็เลยแบบไม่ค่อยได้อัพไม่ค่อยได้โพสต์อะไรจนแบบเอ้ยเรารู้สึกว่า แฟนคลับเขาน่าจะคิดถึงเราแล้วล่ะใช่ครับมันถึงเวลาที่แบบบุ๋นเปรมต้อง comeback แล้วก็เลยจะพยายามอัปเดตโซเชียลให้มากขึ้นใช่ถ่ายคนนู้นคนนี้ลงอะไรเงี้ยมีคอนเทนต์มากขึ้นซึ่งจริงๆอ่ะส่วนหนึ่งที่ช่วยเราก็คือทางทีมงาน
อืม
GMMTV นี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่คือเขาแบบต่อให้เราไม่อยากเล่นยังไงเขาก็ยัด แอปดำใส่เราอยู่ดีใช่
เขาแนะนำดีกว่าเขาแบบว่าผลักดันอยากให้แบบว่า
เขาก็ผลักดัน
อัปเดต
แนะนำ
ใช่เขาเป็นคนแนะนำและผลักดันเราครับผมใช่เราถึงได้มีคลิปวิดีโอในแอปดำเยอะขนาดนั้นใช่ปกติจะไม่ค่อยมีไม่ค่อย
คอนเทนต์ ใช่ครับ
skill เป็นไงบ้างตอนนี้ในแอปดำเรา
เล่น ก็เท่าเดิมนะฮะ <laughs> เออก็นิดนึง
ไม่เพิ่มเติมเลยเหรอ
<laughs> ครับผมแต่ก็ นั่นแหละฮะทำนี่คือเขาก็ไม่ได้ฝืนเรานะเขาแบบเอ้ยอันไหนที่อยากเล่นก็เล่นนะอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีนะมันมีคนคอยกระตุ้นเราตลอดเวลาให้แบบอย่างน้อยคือแฟนคลับเขาได้เห็นเราเนาะบางคนเขาไม่ได้มีโอกาสมาเจอเราเขาก็ได้เห็นเราผ่านทางเนี้ยเออมันทำให้แบบเอ้ยเขามีกำลังใจในแต่ละวันอะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็รู้สึกโอเคมาก
อืม
อย่างเปรม skill นี้ตรงนี้ออกจากบ้านมากขึ้นไหมพอต้องแบบว่าต้องโซเชียลมากขึ้นต้องออกจากบ้านมากขึ้น
จริงๆโซเชียลก็มากขึ้นฮะช่วงนี้ผมก็แบบพยายามอัพแล้วก็เข้ามาอ่านที่แฟนคลับพิมพ์หาผม
เขาเล่นเยอะกว่าผมอีก
ค่อนข้างเยอะตอนนี้ผมเล่นเยอะพี่บุญ
ดำว่ะ
ใช่ฮะแล้วก็ลงรูปเยอะขึ้นมากๆฮะใช่ก็ถือว่า
ขายเงินแหละ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบว่าหน้าที่การงานเราดีขึ้นแล้วกัน
หน้าที่การงานนะฮะคือ
อ่ะจริงๆเขาว่าอย่างแฟนๆเขาก็อยากเจอเราอ่ะอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่บางทีหายไปเฉยๆมันก็แฟนๆเขาก็คงแบบ
ใช่
ไม่ค่อยโอเคฮะใช่เขาก็อยากเห็นหน้าเห็นตาเรา
ใช่
แต่นี้เห็นแน่นอนเยอะ
เนี่ยก็
ก็
แน่นอน
ต้องวานพี่ๆสื่อด้วยครับผมเนี่ยคือใช่ขอบคุณจริงๆครับที่แบบมาในวันนี้มากมายก่ายกองฮะ
<laughs> นี่ก็ต้องขอบคุณ พี่สื่อทุกคนนะที่มาทำข่าว ครับ
ไม่ได้เห็นมาเยอะขนาดนี้มานานมากแล้ว
นี่มาดูที่บาร์โค้ดนี่เนี่ย
นี่
บางคนวันนี้เดินมาจากไหน
เรา
เดิน
เดินเลย
<laughs> มาละ
ยังจำได้
วันนี้เหรอโอ้ขอบคุณนะครับที่เตือน
จริง
ผมไม่ได้เดินมาผม เอ้ยใช่ผมเป็นอีกาผมบินมา
ไอ เออเห็นไหมล่ะ
พัฒนาแล้วไปเนี่ย
เป็นไงบ้างกับบ้านหลังใหม่
เป็นยังไงบ้างกับบ้านหลังใหม่เหรอครับ
อ่ะข้ามไปคำถามต่อไปก่อน
ผมว่า <laughs> แป๊บหนึ่งวันหนึ่งให้เวลาคิด
โอเคโอเคโอเค
ผมว่า อบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆทุกๆครั้งที่ผมได้ทำงานเพราะว่าผมชอบทำงานมากๆครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ ผมชอบเล่นซีรีส์ครับ
อ่า
แล้วก็ <laughs> ครับผมก็โอ้พอมีแบบบทบู๊อะไรเงี้ยมันเติมเต็มมัน fulfill ในใจผม
อืม
แล้วก็ พอได้มาเจอกับทุกๆคนอย่างเงี้ยมันเหมือน เราได้ มันไม่เหมือนการทำงานมันเหมือนแบบ
ลุ้นอะ
เจอทุกคนอ่ะ
ได้มาเติมเต็ม
ได้มาเติมเต็มได้มาเจอกับทุกคนได้มา
เออ ครับ
คุยกับทุกคนเข้าสังคม
อืม
อ่า จริงๆบาร์โค้ดก็ออกห่างจากซีรีส์มานิดนึงมันเป็นยังไงบ้างพอได้กลับมาเล่นแล้วมี on air ปีนี้เลย
เออ ก็รู้สึกว่า skill ก็ยังมีอยู่ครับไม่ได้หายไปไหน
นี่ นี่
แล้วก็
ไม่เคย drop เลย
คือยัง
ไปเวเก่งซะแล้ว
ไม่เคยดอก
<laughs> คือย้ายคือเหมือนผมไปทำหลายอย่างมาก
อ่ะ
ครับ
ไปขับรถไปแข่งรถน่ะ
ใช่ใช่พี่ผมล่าสุดก็เพิ่งได้ที่สามมา
ติดตาม
นี
เออเป็นไง่ล่ะ
ก็
เออ
อืม
ไม่ได้อยากจะขิงเท่าไหร่ใช่
แป๊บ
อืม
ครับไม่ได้รางวัล
นึงเราพูดไปแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณความทุ่มเทของผม <laughs> ต้องขอขอบคุณทาง ทีมแล้วก็ขอบคุณคุณครูที่แบบสอนผมให้ผมแบบแข่งรถได้เก่งขึ้น แล้วก็คือก่อนหน้านี้ที่ผมจะเข้ามาค่ายเนี่ยผมก็ไปเป็นศิลปินอิสระก็ทำเพลงเองทำทุกอย่างเอง
เออ อืม
คือผมอยากไปทดลองเองก่อนตอนแรกเขาก็ติดต่อมาแล้วว่าเอออยากให้เข้าGMM
ครับ
นะแต่ว่าผมก็คิดคิดอยู่สักพักหนึ่ง
ใช่
GMMTV อ่ะ
GMMTV ครับคิดอยู่สักพักว่าเออเรายังไม่คู่ควรเพราะว่าเรายังไม่มี skill ในการที่จะไป ทำให้แบบทำให้เราอะ แบบเก่งขึ้น
เพิ่ม skill
ทำให้เราภูมิใจในตัวเองมากขึ้นผมก็เลยไปเพิ่ม
อืม
skill โดยการทำเพลง แล้วก็แบบเป็น produce แต่งเพลงเองทำทุกอย่างเองครับ
รอบด้าน
จนพอเรามีความเก่งในด้านนี้แล้วเราก็เข้ามาแต่สุดท้ายก็ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ครับ <laughs> เรียน
อ๋อเรียนไว้ก่อนทฤษฎีไว้ก่อนปฏิบัติรอ
มีทฤษฎีไว้ก่อนก็เรียนด้วยทุกอย่างด้วยตัวเองครับ
ใช
พี่ถามเรื่องไหนตอนอยู่ในกองขิงกันเก่งไหมแต่ละคนนะ
่ โอ้ไม่อะ
เพราะดูฝีปากก็คือแบบ
โอ้
โอ้โห
พี่ถามตรงๆเลยพี่อยากรู้
เป็นคนปากดีครับผม
โอ้โห
มันมีมั้ยมันหรือว่ายังไง
ไม่จริงๆคือผมว่าคือด้วยความที่มันถ่ายเยอะเนาะแล้วแบบมันติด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 กันเงี้ยแล้วมันมีซีนแอคชั่นอีกทุกคนแบบเวลาพักก็คือไปหลับไปแบบไปอ่านบทกันอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่จะมีนิดนึงก็คือเอาเวลาพักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวรวมกันก็มีคุยกันบ้างใช่ครับผมแต่จะไม่ได้เอิร์กอาร์กอะไรวุ่นวายขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าด้วยที่บทมันเป็นแวมไพร์ด้วยครับการคำพูดคำจาเนี่ยมันจะไม่ใช่มนุษย์ปกติให้แบบ
ต้องเคร่งขรึม
อ่าต้อง
เฮ้ยกินข้าวหรือยังเอ้ยกินแล้วมันไม่ใช่งั้นไงเวลาพูดทีมันล่ายยาวเลย
อืม
ใช่ครับผมเป็นแบบ นักกวีอ่ะพูดทีหนึ่งอะ
จริง
แล้วผู้กำกับว่าไงบ้างผู้กำกับเป็นคนดีไหม
ผู้กำกับก็ปวดหัวผมก็ปวดหัวกับผู้กำกับเหมือนกันคือต่างคนต่างปวดหัวด้วยกันนะ เออด้วยความที่อ่ะเราเคยร่วมงานกับพี่นิวมาก่อนแล้วอารอนนิวเนาะเราก็จะชินกับการกำกับของเขาคือเมื่อก่อนอ่ะพี่นิวเขาจะเป็นคนที่ดุพอสมควรแต่พอแล้วเขารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเขาพูดกับเราเราเข้าใจอะไรเขา เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็นั่นแหละปนๆกันไปครับผมก็เรารู้สึกว่าเราเข้าใจการทำงานเขามากขึ้นทุกอย่างมันก็เลยดูง่ายแล้วเรารู้สึกว่าอย่าง love scene อย่างเงี้ยอย่าง love scene ของบุ๋นกับเปรมในตัวรามินกับปันเงี้ยเขาคือเขาก็จะมาถามเราก่อนว่าเอาขนาดไหนให้พอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ฝืนเราให้เล่นใช่ผมแล้วแต่เราก็จะเสนอว่าเอ้ยอยากได้มุมนี้มุมนั้นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากให้มันออกมาดูโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
อย่างพี่อั๋นเราเป็นรุ่นพี่
ครับ
ดูแลน้องๆที่เข้ามาใหม่ยังไงบ้างแม่เขาจะเป็นพี่เราก็ตาม
ถึงผมเป็นรุ่นพี่แต่ทุกคนประสบการณ์เยอะกว่าผมหมดเลยนะ เอาจริงๆแค่ผมอาจจะเข้ามาก่อนแค่นั้น สิ่งที่ทำได้ก็คือ ให้กำลังใจห่างๆอย่างห่วงๆ เพราะว่าทุกคนเก่งมากอยู่แล้วครับใช่
จริงๆเรามีอะไรจะขิงเขาไหมในเขารถขับรถ
ผมเจอผมสู้ไม่ได้เลย
อืมตอนเนี้ย
ตั้งแต่ขับรถได้ที่3ละ
จริงหนักขวามากตอนเนี้ย
นี่
<laughs> หนักขวามากเลย
เขา เพิ่งขิงผมนะเนี่ยผมมันไม่เคยขับรถมาก่อนเลยนะ
อืม
เนี่ยฝึกแค่6 เดือนตอนแรกพูด6 เดือนเถียงไม่4
อืม
เดือน
อืม
นี่จากที่ขับไม่เป็นเลยเนี่ย ได้ที่3
นี่
อ่า
แข่งกันอยู่สามคน
ทุกคนในห้องแต่งหน้าทีมงานทุกคนตอนนี้รู้หมดแล้วว่าบาร์โค้ดได้ที่3
โอ้โหก็เกินไป
ใช่
จริงๆเราคิดว่าเขาเล่าให้เราฟังหรือว่าเขาตั้งใจขิง
ใช่ อ่ะพี่คิดว่าไงล่ะ
เป็นการแบบเล่าสู่กันฟัง
ใช
ก็สื่อมัน่บาง
เราไม่เอาปริญญาโยนไปเหรอ
เดี๋ยวเอางี้เอางี้เอางี้ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวสนามหน้าผมได้ที่หนึ่ง
<laughs> เอาอะไรอะไร เออ
นี่ขนาดไม่พูดนะแต่ฝากไว้ให้คิด
แค่ฝากไว้ให้คิด
เราเอาปริญญาให้เขาดูว่าเราจะรับปริญญาอะไร
เออ
เอ้ยรับแล้วนะเว้ย
เออ
มาไหม
รับอะไร
รับปริญญา
รับไป
อะไร
แจ้งให้เขาทราบเราเรียนจบ
อ๋อครับผมก็อันเรียนจบแล้วนะครับก็มารับปริญญาได้นะครับผมช่วงเดือนพฤศจิกาครับเดี๋ยวจะ
อ๋อ
แจ้งใน Instagram อีกทีนะครับผมว่าวันไหนครับจบแล้วนะครับ
อ่
โอ
4 ปี
้
า
ด้วยนะครับ
ย
เออ
นี่
จบดีมากเออ
จบ
จบที
ทำดีแล้ว
<laughs> จบอืม
แน่นอนเดี๋ยวไปแข่งรถเป็นเพื่อน
เออ
ด้วยความมันเป็นแวมไพร์มันต้อง go inter อยู่แล้วเรามีอะไรจะฝากแฟนอินเตอร์ไหมว่า
อ่ะนี่ต้องให้บาร์โค้ดเลย
โอเคครับ So for international fans,
อืม
thank you for coming here today and thank you for following us, supporting us.
Yes.
That it means the world to me, to us, and to everyone, the staff team,
Yes.
the director, everyone.
อือฮึ
So please stay tuned. This today
Ah, yes, today,
Yeah.
we have
tonight.
tonight
Yes.
the Revamp the Undead Story
อืม
will live on the iq.com,
อืม
iQIYI,
อือฮึ
and GMM
25.
อ่า
25. Okay.
Let's go
อ่ะ <laughs> จบลงว่าดีใจ
Yeah.
<laughs> กำลังพะวงอยู่ว่าจะจบยังไงวะเนี่ย
เอาแฟนในประเทศบ้างใครจะฝาก
อ่าครับผม
ฝากเลยครับผม
อ่ะจริงๆก็นอกเหนือจากนักแสดงที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ยังมีอีกหลายคนเลยใช่ครับผมที่ได้มาร่วมเล่น Revamp กับพวกเราก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมรวมถึงโปรเจกต์ Revamp The Undead Story นะครับก็พวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนนะครับผมตั้งใจมากๆจริงเพื่อให้เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอบแทนแฟนคลับของพวกเราทุกคนนะครับผมจะได้เห็นว่า
อืม
ในระหว่างปีที่ผ่านมา หรือเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาพวกเราพัฒนา skill ไปขนาดไหนแล้วบ้าง ใช่ครับผมก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำ ในความทรงจำทุกคนครับผมแล้วก็อยากให้เรื่องนี้เป็นรอยยิ้ม แล้วก็เป็นเรื่องที่คอยสร้างกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมทุกวัน
ครับ เสาร์ครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง
ครับผมเวลา
GMM 25ครับผมแล้วก็ทาง iQIYI และ
ใช่ครับผม
iq.com ครับ
ถูกต้องครับผมก็ดูออนไลน์ได้นะครับผมเพราะแต่ย้ำอีกรอบนะครับดูออนไลน์นะครับผมเวลา3 ทุ่มครึ่งทาง iQIYI หรือแล้วก็ iq.com นั่นเอง
ครับ
ใช่ครับผมก็อยากพาน้องๆไปให้ไกลให้สุดเหมือนกันใช่อยากไปทั้งทีมแบบเฮ้ยไป fan meet ไปด้วยกันทั้งทีมเนี่ยมันน่าจะสนุกดีใช่ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มี insert ภาพไหมคะ ไป insert ภาพ
มองกล้องนี้หน่อยนะคะ
ครับ
ได้ครับ
มีบาร์โค้ดค่ะหนึ่งสอง
ช่องวันฝากใครไว้มั่งอ่ะ